นี่ก็ BMW นะครับโอ้ คนเยอะมาก ก็เมื่อกี้ ดูเหมือนคนไม่เยอะนะเพราะว่าออกไปรับประทานอาหารกันออกไปทานข้าวนะครับ ตอนนี้พอหลังจาก บ่ายมาแล้วคนเข้ามานะครับ เยอะมากเลยนี่ก็เป็น BM X6 X Drive 40i นะครับตัว M Sport โอ้ มองไปคันไหนก็ สวยทุกคันเลยนะครับนี่ภายในของเขานะครับ ดูภายในกันนะครับ อลังการงานสร้าง อธิบายไม่หมดอธิบายไม่ถูกด้วย เรียกว่าให้ชมไปสวยๆเลยก็แล้วกันนะครับ ราคาก็ ประมาณนี้นะครับ New X7 นะฮะโอ้โหสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับนี่ โอ้ อลังการงานสร้างเหมือนเดิมนะฮะ จอเนี่ย จอยาวไปถึงนู่นเลยนะเพื่อนๆ โอ้สวยงามครับ BM นี่สวยอยู่แล้ว ตัวนี้ The First Ever SM นะครับอ๋อตัวนี้ ดูล้ำอนาคตมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าหรือเปล่า ดูก่อน ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ โอ้สวยมาก มันแบบดูล้ำไปเลยนะเพื่อนๆ โอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ BMW นะครับไม่ว่ารุ่นไหนนะ BM ก็คือ BM นะครับ สวยงามลงตัว เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับตัวจริง สวยมากๆเลยนะครับโอ้โห